แม่เอี้ยง Channel สื่อสร้างสรรค์สังคมเชื่อมโยงเศรษฐกิจสู่ชุมชน วันนี้นะคะแม่เอี้ยงก็มาอยู่ที่วัดวัดหนึ่งอยู่ใจกลางเมืองของนครศรีธรรมราชเลยนะคะ ตรงนี้คือเป็นสามแยกหอนาฬิกาด้านหน้า ก็จะเป็นโรงพยาบาลของเทศบาลนครศรีธรรมราชนะคะ ก็คือวัดสวนป่านนั่นเอง ที่นี่มีอะไรวันนี้มันเป็นตลาดนัดโบราณค่ะ ชาวบ้านก็จะเรียกว่าตลาดนัดโบราณ ที่วัดสวนป่านซึ่งจะจัดขึ้นทุกวันเสาร์นะคะ ที่วัดสวนป่านมีอะไรบ้าง เราก็มาในวัดก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะต้องมาขอพรนะคะเขาเรียกว่าขอพรพระสำริดพระมิตรค่ะ ซึ่งอยู่ในโบสถ์แล้วก็มีการบวชต้นไม้ทุกวันเสาร์เลย แล้วก็ดูหนังกลางแปลงนะคะ มีหนังกลางแปลงมาฉาย เป็นวิถีชีวิตแบบไทยโบราณเมื่อก่อนนะคะ แล้วเดินเข้ามานะคะ ตอนนี้ทางด้านขวามือก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมาย ให้จับจ่ายให้หาอาหารกินนะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน ด้านซ้ายนะคะนี่ไปเลยค่ะ เป็นต้นตะเคียนทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งสูงใหญ่อยู่ในวัดสวนป่านมีเยอะมากนะคะ ต้นใหญ่ ๆ ซึ่งเราอนุรักษ์ไว้แล้วก็จะมีผ้าสีเหลืองพันเอาไว้นี่หมายถึงว่าเราได้มีการบวชต้นไม้ขึ้นมาด้วยนะคะบวชต้นไม้เนี่ยเขาบอกว่าทำเพื่ออะไรที่จริงแล้วเป็นกุศโลบายนะคะ ไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยมาตัด ต้นไม้นะคะ มาโค่นตัดลักลอบอะไรต้นไม้ เพราะว่าเป็นการที่เราได้ ทำบุญว่าต้นไม้มีอายุยืนยาวนานนะคะ มีอายุยืนยาวนาน เราก็อนุรักษ์เอาไว้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตรงนี้เขาก็จะมาตัดโค่นล้มอะไรต้นไม้ได้ เพราะฉะนั้นในการบวชต้นไม้เนี่ยก็จะมีประโยชน์นะคะ เอาค่ะมาทางนี้นะคะ ก็จะมาเจอนะคะ สาวงามทั้งหลาย เอ้าคุณนายเบนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาบวชต้นไม้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ เอาค่ะ
กับคุณนายผู้ว่า
โอเค นี่บวชแล้วเหรอคะ
บวชแล้วค่ะ
เพื่ออะไรคะในการบวชต้นไม้นี้เพื่ออะไรเอ่ย ว่า
วิญญาณ
ของต้นไม้ที่อายุยืนยาว
วิญญาณที่แบบว่าเป็น
ยาวขอให้อายุเรายืนยาวเหมือนต้นไม้นี่แหละ
สัมภเวสี สิงอยู่
ให้สิงอยู่ที่นี่ให้รักษาอยู่ที่นี่
ที่นี่ ให้รักษาใช่
นะคะ
บางต้นนี่หลายร้อยปีมาก
อ๋อเป็นต้นตะเคียน
เป็นต้นตะเคียน
โอเคค่ะคุณนาย
ซึ่งเชื่อว่า
เชื่อว่า
ผีอยู่
อ๋อมีผีอยู่สิงสถิตอยู่ในนี้นะคะ
ผีตะเคียน
นี่ต้นนี้นะคะมาบวชนี่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนาย
คือเป็นกิจกรรมสวัสดีค่ะเป็นกิจกรรมหนึ่งของการรณรงค์เรื่องของดูแลต้นไม้ทรัพยากรสำคัญที่สุดคือต้นไม้ค่ะเพราะต้นไม้หนึ่งต้นเท่ากับแอร์5
ค่ะ
ตันวันนี้แอร์5 ตันนี้เราต้องดูแลค่ะนะดูแลอย่างไรดูแลโดยการที่บางนี่มีความเชื่อของศาสนาเราหรือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะ
อืม
ว่า ลูกเทวดาหรือเจ้าที่ที่สิงสถิตอยู่ในที่นี้ท่านเชื่อไหมคะว่าเมื่อก่อนปู่ย่าตายายของเราพอโค่นต้นไม้ตัดต้นไม้กลับมาก็จะเจ็บจะป่วยเหตุผลอะไรคะนี่คือความเชื่อว่าเมื่อก่อนต้นไม้ต้นใหญ่ๆจะมีลูกเทวดาสิงสถิตอยู่เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ที่เรามาบวชที่นี่ช่วยกันรณรงค์คือต้นไม้นี้อายุเกิน100
อืม อือฮึ
ปีแล้ว
ที่นี่นะคะเป็นต้นตะเคียนทั้งหมด
ที่นี่เกิน100 ปี ต้นตะเคียนทั้งหมดแต่
มีประมาณกี่ต้นได้คะ
ก็เกิน100นับได้เลยค่ะทีละแถวเรานับกันก็ยังไม่จบค่ะ
อ๋อค่ะ อ่าฮะ
แต่วันนี้มันอยู่ใจกลางเมืองเส้นทางหลักถนนราชดำเนินมันมาง่ายๆสะดวกสะดวกค่ะแล้วก็ได้บุญเต็มๆแล้วเสร็จนี้แล้วก็ไปกราบนมัสการหลวงพ่อสำริดซึ่งหลวงพ่อสำริดเขาบอกว่าขอ1ข้อสำเร็จแต่ที่แล้วมาเมื่อวันที่16มีคนโทรหาคุณนายผู้ว่าว่า 5 ใบ
อือฮึ ว่า อ่า
10 ใบนะคะ50
<laughs>
ใบบ้าง
อ่าฮะ
นะคะอันนี้เป็นแบบเขายัดเยียดให้ไม่อยากจะซื้อแต่ก็ยัดเยียดให้
อ๋อฮะ
นะคะก็นี่คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะท่านต้อง
เอาแล้ว ค่ะ
คิดและวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองแต่สิ่งที่ได้เมื่อกี้เราชยันโตท่านเห็นลมกระโชกเรามาหาเราไหมคะลมกระโชกหาเราไหมคะ
อ๋อเป็นความเชื่อ
เห็นโชคคือลมกระโชกมาพัดมาอย่างที่เราเองก็ร้อนแต่มีลมกระโชกมาหาเรานั่นคือสิ่งที่เขาบอกว่าเขาได้รับรู้แล้วนะที่คุณทำให้ฉันเนี่ยบุญที่ได้เพราะฉันเป็นภูมิต่ำวันนี้ฉันอาจจะได้ไปเกิด
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ขวัญถ้าเกิดใครกลับไปคืนนี้ขวัญและอะไรแล้วแต่ที่เข้ามาหาท่าน
ค่ะ
เขาจะมาขอบคุณว่าที่ท่านได้มาบวชให้เขาอะ
อืม มาบวชให้
ได้มาส่งบุญให้เขาเขาได้รับบุญแล้ว
ซึ่งในการบวชนี้จะมีทุกวันเสาร์ไหมคะ
ทุกวันเสาร์ค่ะนะคะเดี๋ยวค่ะ
เวลาก็ประมาณ
ขอบคุณช่องมีดีก็มานะคะนักข่าวช่อง3ก็มาค่ะ
6 โมงนะคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณนาย
ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะท่านคะ
คุณนายเบนค่ะเมื่อกี้คุยกันแล้ว
คุณนายเบนคุยแล้วใช่ไหมคะ
คุยกันแล้วค่ะ
เป็นคุณนายของท่านนายอำเภอทุ่งสงค่ะ
ค่ะ เพื่อนค่ะ buddy เรียนห้องเรียนรุ่นเดียวกันค่ะ
ค่ะทุ่งสงก็ไม่ไกลนะคะเพราะคุณนายเบนเขาสนใจเรื่องพุทธศาสนา
<laughs> ค่ะเรียนรุ่นเดียวกัน อืม อืม
สนใจเรื่องของการเข้าวัดแล้วก็จะมีกิจกรรมของท่านเข้าวัดทุกวันพระ
อืม คุณนายเบนต้องพูดให้เหมือนคุณนายผู้ว่านะคะพูดไม่หยุดค่ะพูดได้เยอะความรู้เยอะค่ะ
นะคะ นี่ค่ะสิ่งสำคัญค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้พวกเราเอง
เอาเลยค่ะคุณนายเบนพูดค่ะ
หลายท่านเองถ้าอาจจะไม่ได้
อืม
ชัยยันโตต้นไหน
จ้ะ
ก็เดี๋ยวไปทำบุญนะคะร่วมกันในการสร้างโบสถ์นะคะเพราะฉะนั้น100
อืม
บาท1,000 บาทของท่าน
อ
เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นบุญก้อนโตในร่วมการสร้างหลังคาเราจะไม่จนกว่าใครและจะไม่ต่ำกว่าคนจะไม่จนกว่าใครนะคะเพราะนั้นอานิสงส์ตรงนี้อยู่กับตัวเรา
ืม คุณนายคะในการบวชเนี่ยก็คือเราไปทอนผ้า
ไปถอนผ้ามาค่ะ
สีเหลืองนี้มาจากที่ตรงนู้น
มาแล้วก็ที่ตรงนู้นแล้วก็
ในราคาใน
ไม่ว่ากันเอามาแล้วก็นิมนต์
ไม่ว่ากันแล้วก็เอามาผูกอยากจะผูกต้นไหน
ต้นไหนและนิมนต์เจ้าวาดมาฉันอยากบวชต้นนี้ให้เจ้าวาดชยันโตสวดมนต์ให้ส่วนบุญให้เพราะท่านถือศีล227
อ๋อ โอเค
ข้อไออย่างเราเอง5 ข้อก็ยังไม่ค่อยครบพลังบุญยังไม่น้อยท่านก็เลยมาช่วยส่งให้นะคะหลายๆต้นบวชได้หมดเคยบวช10
โอเคค่ะ <laughs> ค่ะ
ต้นก็ได้แล้วก็นิมนต์พระอาจารย์มาชยันโตให้ทุกต้นได้เลยค่ะ
ได้ นี่คนที่มาบวชนี่สวยๆทั้งนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่มาบวชต้นไม้นี่สวยด้วยใจบุญด้วย
ค่ะทั้งสวยทั้งรวยสุขภาพดีนี่ค่ะบดีของนครเหมือนกันค่ะนักธุรกิจค่ะ
จ้า <laughs> ค่ะ ค่ะรู้จักกัน
เป็นผู้ใจบุญคอยดูแลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ตลอดค่ะ ท่านผู้ว่าการจังหวัดต้องการอะไร
คุณนายทำบุญมากก็ต้องดูแลกันให้มากนะ
ค่ะท่านจะช่วยตลอดนะคะ อันเดี๋ยวเราก็ไป
ไป ทางนู้น
กราบหลวงพ่อสำริดกันก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นค่อยไป
หลวงพ่อสำริดนี่ที่ใช่เรียกพระมิตรไหมคะคุณนาย
กินขนมแล้วก็ซื้อ ขนมนะคะเขาเรียกว่าไปดูหนังกลางแปลงค่ะ
หลวงพ่อสำริดนี่คือพระมิตรไหมที่เขาเรียกว่าพระมิตรไหม
หลวงพ่อสำริดหลวงพ่อปากแดง น่าจะใช่ค่ะเมื่อก่อนเขาเรียกพระมิตรนั่นแหละค่ะ
น่าจะใช่โอเคค่ะ
นะคะ
ไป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 
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเยอะนะคะ
ไปนะคะเราได้บวชต้นไม้กันแล้วทีนี้ก็เดินไปดูบรรยากาศในนี้ว่าเราจะมีอะไรอีกบ้างกิจกรรมอาการบวชต้นไม้บอกแล้วเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่เมื่อก่อนเนี่ยภาคเหนือเขาจะทำโดยที่ว่าพวกที่ชอบตัดไม้ทำลายป่าต้นไม้ที่มีอายุเป็นร้อยปีเขาก็จะเอาผ้าไปพันไปบวชไว้ซึ่งก่อให้เกิดว่าอุ้ยต้นไม้ที่บวชแล้วไม่กล้าที่จะไปทำร้ายหรือไปลักลอบตัดนะคะก็เป็นการที่เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติตอนนี้มาถึงของเรานครศรีธรรมราชนะคะก็มีการบวชต้นไม้แล้วซึ่งอยู่ในวัดสวนป่านท่านสามารถมาได้ทุกวันเสาร์นะคะ
ก็มาแก้บน
ค่ะ เนี่ยก็จะมี <laughs>
นะฮะ
สวัสดีค่ะพี่โดม
คนก็ถามว่า
แม่นะนี่ชุดโบราณเหรอคะแล้วคุณนายหนูอยู่ไหน
มาแก้บนหลวงพ่อปากแดงคืออะไรนะครับ
ทำอะไร
ทางวัดของเรา
ขายน้ำนะทุกวันก็จะมี
สถานที่แห่งนี้นะครับ
มุมถ่ายรูปให้ด้วย
เป็น
เข้ามาถือมามุมถ่ายรูป
โรงช้างเก่านะครับ ของพระมหากษัตริย์
สาวๆเขาก็แต่งตัวแบบโบราณใส่นุ่งผ้าถุงมาถ่ายรูปกันนะคะก็จะมีรถเก่าๆ
จังหวัดนครเรานะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นโรงเลี้ยงช้างนะฮะของพระมหากษัตริย์นะครับ
นะคะรถฟอร์ดไม่รู้รุ่นไหน
ก็ เลยตั้งชื่อว่าวัดสวนป่านนะฮะตรงนี้จะเป็นที่
นะ นี่มาเลย
ปลูกต้นป่านนะครับ ต้นป่านนะครับ ก็สมัยก่อนจะใช้
นี่ก็จะเป็นรถโบราณ
บริเวณนี้ปลูกต้นป่านและก็เลี้ยงช้างนะครับ
ค่ะ
ใครที่ประสบความสำเร็จนะฮะ
นี่บวชแล้วนะคะต้นไม้ที่บวชแล้ว
สำเร็จ
มาทางนี้ก็เป็นการ
จากการ
เขาเรียกว่าตลาดชุมชนแล้วก็ทำบุญไหว้พระ
ขอพรนะฮะ ก็นำช้างมาแก้บนได้เลยนะฮะ
มาเลย นอกจากกินแล้วนะคะ
ก็ทางวัดสวนป่านเราก็
ยังมาทำบุญมาดูตรงนี้ทำบุญ
พร้อมที่จะหาสถานที่ให้เอาไว้ที่แก้บนนะครับ ครับ
อันนี้เขาเรียกหลังคาเนาะทำบริจาค
เชิญเข้าไปชมได้นะฮะชม หลวงพ่อสำริดนะสำริดปากแดงของเรานะฮะเป็นพระที่
หลังคา หรือจะเอาเงินมาปัก
ขอได้ไหว้รับนะฮะ
ที่เจดีย์ทราย
เป็นปางเปิดเนตรนะฮะหาดูยากนะครับ
นะคะ ตลาดนัดชุมชนทำบุญไหว้พระ
มีเนื้อทองคำผสมนะครับ
คือสโลแกนของตลาดนัดโบราณ
ใครที่เดินผ่านตรงนี้นะฮะเดินผ่านตรงศาลา
นี่นะคะ ก็จะต้องมาอนุโมทนาบุญ
หลวงพ่อปากแดงนะฮะท่าน ดูอยู่นะฮะเป็นปางเปิดเนตรนะใครที่
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ตังนี้ไปแปะ
มีของติดตัวสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
ไป ที่นู่นนะคะตรงนี้ มาทางนี้เลยค่ะ
ก็จะออกไปนะครับขจัดปัด
ศาลหลวงท่านก่อนค่ะ ค่ะ วันนี้ตลาดนี้นะคะนอกจากว่าเป็นชุมชนที่มาจ่ายตลาดกินขนมกันสนุกสนานแล้วก็ทำบุญไหว้พระนะคะ ค่ะขอพรท่านค่ะ
พร้อมกันเลย
อภิวาทนาสีเลสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ข้อพรอันใดไปขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างอายุยืนยาวนานรวยวันรวยคืนนะครับนะสุขภาพแข็งแรง
สาธุสาธุ ค่ะ นี่นะคะหลวงพ่อ
ครับ องค์ยืนเลย
ใช่ที่เรียกพระมิตรพระมิตรน่ะ
พระสำริดหรือพระมิตรปากแดง
พระสำริดปากแดงนะคะตรงนี้อายุ
ครับ
ฮะ เอานะคะคาถาบูชาพระมิตรก็มีมาทำบุญกันที่นี่ได้นะคะทุกวันเสาร์ ค่ะพระมิตรปากแดงเห็นไหมคะปากแดงเลยค่ะ มาเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย